สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเสาวลักษณ์ อนาวงศ์ อายุ 22 ปี น้ำหนัก 63 ส่วนสูง 158 ตอนนี้กำลังเรียนอยู่ชั้นปีที่ 3 เป็นนักศึกษาค่ะ ที่คณะวิทยาศาสตร์สุขภาพสาขาแพทย์แผนจีนค่ะ ที่ตัดสินใจมาเข้าร่วมในโครงการนี้นะคะ เพราะว่าผู้หญิงทุกคนก็อยากสวย แต่พ่อกับแม่เราให้เรามาอย่างนี้ เราก็ต้องยอมรับ แต่ถ้าเรามีตังค์หรือมียังไง เราก็อาจจะสวยได้มากกว่านี้ เหมือนคนอื่นๆเขา เวลาไปเรียนไปอะไรอย่างเงี้ย ชอบโดนเพื่อนล้อค่ะ ที่สำคัญที่สุด ชอบเรียกอีอ้วน อีเตี้ย อีดำ อายค่ะ อายมาก อยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง ที่หนูคิดว่าที่ Siam Laser Clinic นี้อาจจะเปลี่ยนแปลงหนูได้ เพราะว่าเขาเป็นโรงพยาบาลที่ชั้นนำ แล้วก็มีใบประกาศมาก มีอะไรเขาเรียกมาการันตีอะค่ะ หนูเชื่อมั่นที่ Siam Laser Clinic ค่ะ